โอ้ปลาอะไร ยีสบ คันนี้ก็มีอาการครับ คันขวามือ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหมายบ่อดินบ่อดอนยอครับ วันนี้ไม่มีเพื่อนนักตกปลาเลยครับ วันนี้ก็มากับไนท์ครับ เพื่อนนักตกปลาไม่มีเลยครับวันนี้ สำหรับค่าบริการครับ คนละหนึ่งร้อยบาทครับจะลงเบ็ดกี่คันก็ได้ ปลาออกได้หมดครับไม่ต้องชั่ง ส่วนตรงนั้นก็เป็นครัว ริมน้ำแม่ต่อยครับ วันนี้ผมลงเบ็ด หกคันครับ ไหนลงห้าคัน เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาไซส์สวยๆกลับบ้านหรือเปล่า หมายตรงนี้เป็นหมาย มาครั้งแรกครับ ยังไม่รู้ว่าปลาเข้าจุดไหนหรือปลากินยังไง เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ วันนี้ก็ตีเบ็ดประมาณสักสี่เมตรห้าเมตรครับ น้ำก็ถือว่า ค่อนข้างจะลึกหน่อยถ้าตีออกไกล วันนี้ก็มากับจอมป่วนเหมือนเดิมครับ ดุกดิก <laughs> วิ่งมาด้วยครับ มารอที่รถแต่เช้าเลย แล้วก็กิกกี้ อ้าวกิกกี้ไปไหนแล้วไม่รู้ กี้ โน่นครับอีกตัว <laughs> จอมป่วนครับ เวลาตกปลาชอบวิ่งมาด้วย เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับปลาตัวแรกจะเป็นปลาอะไร สำหรับเหยื่อครับ เป็นเหยื่อลำโบมครับ ตัวนี้เหลือจากทริปที่แล้วครับ ใส่น้ำให้ออก นิ่มนิดนึงครับ วันนี้เป็นบ่อดินครับน้ำไม่ไหล แค่นี้ครับ ตะกร้อก็ ตะกร้อสองเซนเหมือนเดิมครับ เบ็ดจีนุ ศูนย์จุดแปด จะผูกบนล่างหรือล่างสองตัวก็ได้ครับ ปั้นเหยื่อเท่ากับลูกไข่ไก่ครับหรือลูกปิงปอง เม็ดโฟมแปะครับ ตัวนี้จะปล่อยหรือแปะก็ได้ครับเพราะว่าน้ำไม่ไหล แค่นี้ครับ ขนมปังปั่นขาวหนึ่งถุง ลำโบม โลครึ่ง แยมโลหนึ่งถุง กากมะพร้าวหนึ่งกำมือ หัวอาหารปลากินพืชหนึ่งกำมือ หัวอาหารไก่เล็กหนึ่งกำมือ หัวตาล สองขีด เอามาปั่นรวมกับขนมปัง ปลานิลครับแต้มแรก เดี๋ยวใส่กระชังไว้ก่อนครับแต้มแรกแต้มหมาน ใส่ก็ ใส่ปลาเค็มครับใส่ทอดกรอบได้ โอ้โหเอาเลยเอาเลย อาจจะพัน ของใหญ่มาแล้วครับ อ๋อยี่สบ
เอาละอันอัน พันคันนี้
โอ้ <laughs> เอามันโน่น
เดี๋ยวนะ นี้ไปยังไง
โอ้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ พันกันไปหมดเลยครับ ไซส์ไซส์แหวนครับ กระดกหน่อยดิ อยู่แล้วแหละ เอาเลย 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 วัดเลย วัดเลย ตึกอยู่แล้ว น่าจะเป็นยี่สบไซแหวนครับ โอ้เดี๋ยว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  <laughs>
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนึง เข้ามาเลย
แรงดีจริง
แรงดีจริงๆ โอ้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยครับ ยี่สบ ยี่สบครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอเค อยู่ไหม น่าจะเป็นยี่สบครับ อยู่ไหนอ่ะ เอาวันนี้เอาวันนี้ โอ้ยใส่แว่น <laughs> ใส่เดียวหมดเลยครับ กินเบามากเลยครับกินไม่วิ่ง อ๋อไซส์ไม่ค่อยใหญ่ปลานิล ปลานิลเดี๋ยวเดี๋ยว เอามานี่พัน <laughs> โอเค โอ้ ถือว่าโอเคครับไซส์ยังพอได้ โอเค โอ้ปลาอะไร ยีสบ คันนี้ก็มีอาการครับ คันขวามือ พร้อมกันเลยครับ ใส่โอเคครับ กินพร้อมกันเลย โอ้นิกนิกนิก ไหนมาดูดิ นิก พร้อมกันเลยครับ โอเค อีก ปลานิลครับกินเบามากเลย ใส่ทอด อยู่ไหม อะไรอ่ะ โอ้ มันกินเบามากเลยอ่ะ กินเบามากเลยครับปลานิล ได้เวลากลับแล้วครับ เก็บของเรียบร้อย พอดีจะไปทำธุระต่อครับ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ เช็คหมายบ่อ ดอนยอ ปลาก็ถือว่ามีตัวครับ ไซส์จะ เล็กหน่อย แต่ก็พอตึงมือครับ สมกับราคาครับ คนละหนึ่งร้อยบาท ลงเบ็ดกี่คันก็ได้ปลาออกได้หมด ปลาใหญ่มีครับขึ้นอยู่ผิวน้ำ สงสัยจะ เคี่ยวหน่อยไม่ค่อยกินเบ็ด วันนี้ก็ถือว่า ไม่แห้วครับพอได้ตัว ปลานิลกินเบามากเลยครับ ปลานิลกิน กระตุกนิดเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้ครับ โอ้ไหนดึงหน่อย โอ้ ไหนวางวางลงกันก็ได้ ปลายี่สบ สองสี่ห้าหกหกแต้มครับ ปลานิล ปลานิลสี่แต้มห้าแต้ม ก็ถือว่าโอเคครับ ปลาจะกินช่วง เช้าครับ ช่วงสายๆมาไม่ค่อยกิน เมื่อเช้ามาลงคันก็เก้าโมงครับ วันนี้มา เช็คหมายครับใช้เวลาไม่ค่อยมากเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ